สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับพบกับ วิชาสังคมศึกษา ครูสุรัตน์เหมือนเดิมนะครับ สำหรับ ชั่วโมงนี้นะครับให้นักเรียน เปิดไปหน้าสองร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับนะในแบบฝึก ครับในแบบฝึกหัด ท้ายบทเลยนะครับหน้าสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับหน้าสองร้อยเจ็ดสิบเก้านะนักเรียน ตรงนี้นะครับมีสอบอยู่สิบข้อ แล้วให้นักเรียนส่งนะส่งไปยังรายกลุ่มวิชาสังคม นะครับคุณครูสุขุมานคุณครูแพรรออยู่นะครับ เพราะฉะนั้นใครทำเสร็จแล้วก็ส่งไปในรายกลุ่มวิชาสังคมแต่ละห้องเรียนได้เลยนะครับ ตามนี้นะครับอ้าว มาดูหน้าสองร้อยเจ็ดสิบเก้ากันนะ นี่เป็น สอบนะครับสอบสิบข้อด้วยกันมาดูหน้า สองร้อยเจ็ดสิบเก้า นะ เรียนเจอยังครับเข้ามาแล้วฟังนะครับเปิด เปิดดูแล้วก็เปิดคลิปดูแล้วก็ฟังว่าหน้า สองร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับสอบสิบข้อ ทำเสร็จให้ส่งไปยังรายกลุ่มวิชาสังคมแต่ละห้องเรียน นะ แล้วคุณครูจะอ่านให้ฟังแล้วนักเรียนเป็นคนตอบ ระบาย แล้วก็ถ่ายภาพส่งไปยังรายกลุ่มแต่ละห้องเรียนนะครับ ในวิชาสังคมศึกษานะครับหน้าสองร้อยเจ็ดสิบเก้า หน้าสองร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับย้ำนะบางคนก็จะยังไม่รู้ว่าหน้าไหนค่ะคุณครูก็ย้ำหลายครั้งแล้วว่าหน้าสองร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับ ถ้าฟังก็คง รู้ทราบตามนี้นะครับว่าหน้าไหน เอาหน้าสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ย้ำ เอามาดูข้อที่หนึ่งคุณครูจะอ่านให้ฟัง นะครับ เขาบอกว่า ข้อหนึ่งข้อใดกล่าวถูกต้อง ช้อยที่หนึ่ง ตอนเช้าดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก ช้อยที่สองตอนเช้าดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตก ช้อยที่สามตอนเช้าดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศเหนือ เรียนเลือกเอาช้อยหนึ่งหนึ่งช้อยนะครับช้อยไหนที่มันถูกที่กล่าวถูกต้องนะครับ คนที่อ่านได้ก็อ่านคล่องก็ สบาย ส่วนคนไหนที่ยังอ่านไม่คล่องก็ฟังครูเอานะครับ หรือผู้ปกครองอ่านให้ฟัง ดูหรือฟังเปิดคลิปดูตามนี้ก็ได้ ข้อที่สอง ถ้าเดินมุ่งหน้าไปทางทิศใต้ ด้านหลังคือทิศใด ข้อสอง ถ้าเดินมุ่งหน้าไปทางทิศใต้ด้านหลังคือทิศใด ช้อยที่หนึ่งทิศตะวันออก ช้อยที่สอง ทิศเหนือ ช้อยที่สามทิศใต้ ข้อที่สาม ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการรู้ทิศ ข้อสามข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการรู้ทิศ ช้อยที่หนึ่งทำให้ไปถึงจุดหมาย ช้อยที่สองทำให้ไม่หลงทาง ช้อยที่สามทำให้ไปผิดทาง ข้อที่สี่ บ้านของฉันตั้งอยู่ใกล้โรงเรียนมากกว่าบ้านเพื่อน หากฉันกับเพื่อนเดินทางไปโรงเรียนพร้อมกัน และใช้ความเร็วเท่ากัน ใครจะถึงโรงเรียนก่อน ฟังอีกครั้งนะครับคำถามนะ ข้อที่สี่ บ้านของฉันตั้งอยู่ใกล้โรงเรียนมากกว่าบ้านเพื่อน หากฉันกับเพื่อนเดินทางไปโรงเรียนพร้อมกัน และใช้ความเร็วเท่ากัน ใครจะถึงโรงเรียนก่อน ไปที่หนึ่งถึงโรงเรียนเพราะพร้อมกัน ไปที่สองฉันถึงก่อนเพื่อน ช้อยที่สาม เพื่อนถึงก่อนฉัน เลือกเอาช้อยเดียวนะครับช้อยที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ย เลือกเอาไหนที่ถูกนะครับระบาย ต่อไปข้อที่ ห้า หน้าต่อไปนะครับหน้าต่อไปข้อที่ห้าอยู่หน้าที่สองร้อยแปดสิบ ครับหน้าสองร้อยแปดสิบ ข้อที่ห้านะครับ ที่ห้าเขาบอกว่า ข้อใดกล่าวได้ถูกต้องข้อใดกล่าวได้ถูกต้องช้อยที่หนึ่ง ถ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ด้านหลังจะเป็นทิศตะวันตก ช้อยที่สอง ถ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ด้านขวาจะเป็นทิศเหนือ ช้อยที่สามถ้าหันหน้าไปทางทิศใต้ ด้านซ้ายจะเป็นทิศตะวันตก มาดูคำสั่งข้อนี้เขาจะทำอะไร นักเรียนสังเกตแผนผังห้องเรียนของเราแล้วตอบคำถามข้อหกถึงข้อเก้า ก็ใช้ภาพนี้นะครับเนี่ยสังเกตแผนผัง ห้องเรียนของเราเนี่ย แล้วนำไป ตอบคำถามหน้าข้อหกถึงข้อเก้านะครับ ในหนังสือนักเรียนก็มีนะนักเรียนก็ดูนะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นบอกว่าชั้น วางหนังสือ นะครับอันนี้ตรงนี้ เรียกว่า กระดาน ตรงนี้เรียกว่าโต๊ะครู ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะหน้าต่างหน้าต่างหน้าต่างอันนี้ก็จะเป็น ประตูประตูนะ ตรงนี้ข้างล่างนี้ก็จะเป็นหน้าต่างเหมือนกันหน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง ครับ มีที่นั่ง ที่นั่งที่หนึ่งที่นั่งที่สอง ที่นั่งที่สามที่นั่งที่สี่ที่นั่งที่ห้าที่นั่งที่หกที่นั่งที่เจ็ด ที่นั่งที่ แปดที่นั่งที่เก้าที่นั่งที่สิบที่นั่งที่สิบเอ็ดที่นั่งที่สิบสองที่นั่งที่สิบสาม ที่นั่งที่สิบสี่ที่นั่งที่สิบห้าที่นั่งที่สิบหกนะครับ เอามาดูข้อหก คำถามก็ถามว่า ในแผนผังมีที่นั่งนักเรียนทั้งหมด กี่ที่ ช้อยที่หนึ่ง สิบห้าที่ ช้อยที่สอง สิบหกที่ช้อยที่สาม สิบเจ็ดที่ ใครฟังนะก็จะรู้ใครดูใครฟังเมื่อกี้เนี่ยนะ ข้อที่เจ็ด จากแผนผังข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ข้อที่เจ็ดจากแผนผังข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ช้อยที่หนึ่ง ที่นั่งหนึ่งอยู่ใกล้โต๊ะ คุณครูที่สุด ช้อยที่สอง ที่นั่ง สิบสาม อยู่ไกลโต๊ะ คุณครูที่สุด ช้อยที่สาม ที่นั่ง สี่ อยู่ใกล้โต๊ะคุณครูที่สุด ให้นักเรียนฟัง คำถามเขานะ เน้นว่าอะไร ข้อที่เจ็ดเนี่ยเขาว่าจากแผนผังข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง นะจากแผนผังข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะนักเรียนนะ คุณครูก็กลัวนักเรียนสับสน อ่ะ ต่อไปข้อเจ็ด ข้อเจ็ดไปแล้วอ่ะต่อมาข้อที่แปดเริ่มที่แปดครับ ขยายให้ใหญ่หน่อย ข้อที่แปด ข้อใดกล่าวถูกต้องข้อแปดข้อใดกล่าวถูกต้อง ช้อยที่หนึ่งในแผนผังมีหน้าต่างเจ็ดบาน ดูนักเรียนนับดู จริงไหม ช้อยที่สองในแผนผังมีประตูสามบาน ช้อยที่สามในแผนผังมีโต๊ะคุณครูสองตัว ข้อใดกล่าวถูกต้อง ข้อที่เก้าเมื่อเดินเข้า ประตูหลังห้องจะพบที่นั่งใดก่อน ข้อที่เก้าเมื่อเดินเข้า ประตูหลังห้องจะพบที่นั่งใดก่อน ช้อยที่หนึ่งที่นั่งสิบสาม ช้อยที่สองที่นั่งสิบหก ช้อยที่สามที่นั่งสี่ ข้อที่สิบข้อสุดท้าย แผนผังห้องเรียนมีประโยชน์อย่างไร ข้อที่สิบแผนผังห้องเรียนมีประโยชน์อย่างไร ช้อยที่หนึ่งช่วยให้รู้ตำแหน่งของสิ่งต่างๆในห้องเรียน ช้อยที่สองเป็นการแสดงถึงความทันสมัยของโรงเรียน ช้อยที่สาม ช่วยให้รู้ตำแหน่งของสิ่งต่างๆรอบๆห้องเรียน นะครับสิบข้อครบเรียบร้อยใครทำเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไงเช็คดูว่า ทำครบไหมนะครับแล้วก็ถ่ายภาพเขียนชื่อ นามสกุล ชั้นเลขที่ส่งไปยังไลน์กลุ่มวิชาสังคมแต่ละห้องเรียนนะครับห้องเรียนของตนเองที่ผู้ปกครองเคยส่งอยู่แล้วแหละนะครับนะ อย่าลืมส่งไปแล้วกันนะครับนะคุณครูสุขุมันคุณครูแพรรออยู่ นะส่งไปตรงนั้นนะครับคุณครูก็จะเช็คให้ตรวจให้นะครับ อ้าวสำหรับชั่วโมงวิชาสังคมจบแต่เพียงเท่านี้นะครับนักเรียน นะครับสำหรับชั่วโมงนี้ก็ ขอบคุณท่านผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ